ดูนะคะ ทั้งหมดตรง การถวายความเคารพสุภาพบุรุษนั้นโค้งคำนับสุภาพสตรีใช้วิธีการถอนสายลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทั้งหมดถวายความเคารพ
เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่พ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ
ทั้งหมดถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทั้งหมดถวายความเคารพ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเรียนเชิญทุกท่าน ครับเก็บกระดาษเก็บก่อนก็ได้นะคะน้าแหม่ม กระดาษเก็บก่อนได้
วันนี้เราชาวเทศบาลเมืองบ้านฉาง อสม ชุมชน เทศบาลเมืองบ้านฉาง พ่อค้าประชาชนในบางส่วน ได้รวมตัวกันที่สำนักงานเทศบาลเมืองบ้านฉาง เพื่อที่จะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และก็ได้แสดงความจงรักภักดี เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสมเด็จพระเทพ ซึ่งเป็นสถาบันของชาติอีกสถาบันหนึ่งคือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พวกเราชาวไทยทุกคนรักยิ่ง จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ได้รวมตัวกัน ได้มีความสำนึก ซึ่งกันและกัน ที่จะช่วยกันปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของเราชาวไทย ซึ่งมีมาแต่โบราณกาล ขอให้พวกเรารักษาไว้ ซึ่งผืนแผ่นดินไทยนี้ที่สถาบันมหากษัตริย์ได้เป็นผู้กระทำได้เป็นผู้รวบรวมไพร่พล เพื่อให้ไทยเป็นเอกราช ไม่เป็นลูกบ้านของใคร เพราะนั้นเราจึงภูมิใจในสถาบันมหากษัตริย์ และเรามีผืนแผ่นดินนี้อยู่ ยืนอยู่ได้จนทุกวันนี้คือสถาบันมหากษัตริย์เป็นผู้จัดการให้เราทุกเรื่องครับ เพราะนั้นท่านทรงทำงานหนัก ทุกพระองค์ครับ อันวันนี้เราจะต้องแสดงพลังของเราครับว่า เรารักสถาบันมหากษัตริย์ครับ